วันนี้นะครับก็พามาดูนะครับ กล้วยหอม คาเวนดีสนะครับ นี่เข้ามาครับเข้ามา นี่ นะครับ นี่คือกล้วยคาเวนดีสนะครับ ครับ อืม อร่อย มาตัด นี่ตัดนะครับ จับตรงนี้ แล้วก็ อันตรงนี้ มันลงมาครับ ร่วงครับ หนักเกิน โอเคตามนั้น สวัสดีครับ